รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีพี่น้องนักหมากรุกทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel ครับ มาดูเกมบุก เอ ไอ กันอีกแล้วครับวันนี้ขาว เอ ไอ แดงผู้เล่น PlayOK เอาละไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าจะดูเดือดแค่ไหนครับสำหรับคู่นี้ จะใช้กลยุทธ์แบบไหนมาต่อสู้กัน ขึ้นเม็ดซ้าย เจอเบี้ยคู่ซ้ายครับ เอ ไอ ดูว่าคู่ต่อสู้จะเปิดม้าโยงขวาเต็มรูปม้าโยงซ้ายเต็มรูปแบบหรือเปล่า มาสาม เอ ไอ ว่าไง เอ ไอ เข้ารูปม้าเทียมเม็ดซ้าย อือหือ center เอ ไอ บอก โอ้โห จะแน่นไปไหนครับ ละลายโครงสร้างซะหน่อย โยกขุน เอ ไอ ตีด้วยเบี้ยคู่ซ้าย ยัดเข้ามาเลย โอ้โห ยัดอย่างนี้ ได้โพงโคน ไปครับ โคนไหลเข้าไป กินตัดชีเข้ามาเลย อื้อหือ ใช่ม้าสับพี่เข้าให้ ม้ากระโจนบุกเข้ามา มีอะไรไหมแต้มนี้ อ่ะ ม้าสูงยังไม่มีพิษสงครับ แต่ว่าตำแหน่งนี้อันตราย เอ ไอ จะแก้ยังไง โอ้โห จับสอง อื้อหือ อ่ะ ทำอะไรทำไป เอ ไอ เอ ไอ ไล่มา ช็อตนี้ กินตัดเข้ามาเลยครับ ไม่ฟังเสียง เรียกว่าแลกกันเลย ช็อตแลกเลือดครับ จังหวะนี้ ใครดีใครอยู่ กินฟรีดีกว่า เอาละครับ เอ ไอ กด โอ้โห เชื่อว่า เอฟ ซี น่าจะรู้ครับว่า เอ ไอ จะทำอะไร ไม่กลัวผม โอ้โห ขุน กินเลยครับ โอ้โห บุกเข้าไป จังหวะนี้หมากแดงกะแรกอยู่แล้วครับ ใช้ม้ากระโดดเข้าไป เกาะเบี้ย เตรียมคาดกินเรือ โอ้โห ช็อตนี้ อยู่ไม่ได้ครับ ต้องหลบก่อนครับ โกยครับผม เอาละ โกยใช่ไหม ล็อกเป้าเลยครับ อือหือ ภาษามวยเรียกว่าล็อกปีกเลย ดอกนี้ อ่ะ สร้างทางนี้ให้คุณ จะอยู่ไหม เอ ไอ เล็งแต้มนี้ผมเสียบเข้าไป เปี้ยง อือหือยังเหนียวอยู่ครับ ดูความอำมหิตทารุณของ เอ ไอ เชื่อว่า เอฟ ซี เอ ไอ หรือว่าผู้เล่นที่มีความชำนาญคงจะเห็นแต้มเจ็บปวดรวดร้าวถึงทรวงในของ เอ ไอ ครับ โอ้โห ต้องเสียครับช็อตนี้ เป็นเราก็ต้องทำครับ เข้าทำเลยครับสำหรับขาวลุกไปทีหนึ่ง ใช้ขุนกิน ไม่ว่าใช้อะไรกินก็ไม่ค่อยดีครับช็อตนี้ จับโคนกระแทกเข้าไป ยังสู้ครับ อ่า สู้ชีวิตจริงๆสำหรับขุนแดง โดน เอ ไอ สอยม้าไปตัว เรียกรวมกำลังพล เอ ไอ ขยับม้าบุกขึ้นไป ในที่สุดก็ได้ใช้สักทีสำหรับม้าตัวนี้ โอ้โห ฟาดไปทีหนึ่งสิ ช็อตนี้โยกหลบ โอ้โห จะเอา เอ ไอ อยู่ไหม จับม้า คว้ามับเข้าให้ครับ เกาะโคนเกาะเรือ โอ้โห ร้ายกาจจริงๆ เอ ไอ ตัวนี้ อ่ะ ยังเหนียวอยู่ เอ ไอ แลกไหม โคนแลกม้า อือหือ คิดว่า เอ ไอ จะแลกไหมช็อตนี้ เอ ไอ บอกจัดไปแอด กินตัดเข้าไปครับผม ม้าทะลวงฟัน มีอะไรอีกไหม เอ ไอ ช็อตนี้ ก็ โอ้โห โดนกระหน่ำซัมเบอร์เซลครับ ขุนบอกวินหัวหมดแล้วครับเนี่ย โอ้โห ไปไหนต่อดีขุนแดง ขุนแดงจูบเลย อ่า มีอะไรอีกไหม เอ ไอ จับม้าครับผม โอ้โห ฟาดไปอีกทีหนึ่ง ขุนกระโดดจูบเลยมา มาแลกเรือ จัดไปครับ อือหือ กิน จะไปไหนต่อครับ เอ ไอ เดินเรือมาดักทาง โอ้โห ช็อตนี้ครับ ขุนน่าจะสติแตกครับผม ไม่กลัวแล้วครับ ช็อตนี้ โอ้โห โดนไหม โดนครับผม เอ ไอ ปักโคนเข้าไป โอ้โห เอา เอาไปครับ มา แลกเบี้ยกันไป ขุนบอกไม่มีอะไรต้องเสียแล้วแอดช็อตนี้ หน้าหมันเขี้ยวจริงๆ เอ ไอ ตัวนี้ครับ วิ่งพลาดเลยครับ นี่ก็คือขุนสติแตกครับผม อ่ะ โอ้โห เอาลูกครับ ไปไหนดี อืมถามได้ครับผม ไปไหนไม่ได้เลยครับผม เกียร์ถอยครับ คิดนายอย่างเดียว เอ ไอ ตวัดเรือมาต้อน ยังสู้ครับ ลุก แอบครับผม ต้องมอบตัวซะแล้วสำหรับหมากแดงครับ โดน เอ ไอ ซิลเข้าไปครับผม ฟาดทำลุกโจรขุนแดงนะตำแหน่งนี้เลยครับทุกคน ดุเดือดจริงครับสำหรับในกระดานนี้ครับ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางกัน เกมบุกนี่เรียกว่าเป็นหนึ่งในตองอูจริงๆครับสำหรับ เอ ไอ ครับ เผื่อได้ไอเดียนำไปประยุกต์ปรับใช้กัน ต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านครับ และขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ ชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ เป็นแฟนพันธุ์แท้กดติดตาม เจอกันในกระดานหน้าครับสหายนักโขกทุกๆท่าน